กับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับผม ต้มหัวปลาใส่ไข่มดแดงครับผม อืม ของแสบเลยพี่น้อง ไข่มดแดงแบบ สมๆเลย อืม อืม สวัสดีครับลุงปูเล่นกินเที่ยวมาพี่น้อง ต้มหัวปลาครับผม ต้มหัวปลาแบบ ต้มหัวปลาหยัก นี่พี่น้อง โอ้ใส่มดแดงด้วยนี่ ใส่ไข่มดแดงครับผม แต่มดแดงมันไข่ยังไม่ทันใหญ่พี่น้อง โอ้ อ๋อ อุ้ย มาพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับผม ต้มหัวปลาใส่ ไข่มดแดงครับผมแต่มดแดงยังไม่ทันใหญ่เลยพี่น้องแต่กำลังแสบครับผมมีแจวน้ำพี่น้องมือนี้ มีแจวเห็ดแจวมาสดแสบๆมือนี้มาพี่น้องมา ขอไลค์ให้ห้างครับผม คือเก่าแล้วมือนี้ข้าวเหนียวเอ้ย หิวข้าวคือเก่าเดี๋ยวขอสดน้ำก่อนพี่น้อง อืม ของแสบเลยพี่น้อง ไข่มดแดงแบบ สมๆเลย อืม อืม หัวปลา หัวปลาจีนพี่น้องเกือบลืมเกือบลืมบอก พี่บอกน้องเลย หัวปลาจีน แซ่บครับผม อืม สด สดแจวเห็ดแจวได้แซ่บแห้ง อืม อืม มา มันยังห่อนอยู่พี่น้อง กับบรรยากาศลมหนาวมาแล้วพี่น้อง หนาวแบบฉับพลันแห้งเมื่อคืนโอ้เมื่อวานยังห่อนๆอยู่มื้อนี้หนาวแล้ว อืม โอ้โห จำนะ สุดอีหลี อืม อย่า แก้วสด จำลงไป เนื้อมันแห้งพี่น้อง เหมาะแก่การแกมเลยนี่ พริกแจ่ว อืม อืม เด้อ โอ้แสบแห้ง มัน <laughs> ดูดหัวปลา มันแห้งมันแห้ง อืม ดูดบอก โอ้นี่นี่นี่ อืม มันสุดยอด อืมสดน้ำหอนๆกับบรรยากาศหนาวๆ อืม อืม หอมไข่มดแดงอ่ะ อืม ส่วนประกอบหลัก หากผักซีเด้อ ขันบ่มีข้าวครับผมต้องมีหากผักซี หากผักซีสักสอง สองต้น รับรอง แซ่บเลย อืมเบิ่ง กินผู้เดียวกินบ่เบิดเด้อ อืม โอ้ บอกเลยเฮ็ดเองแซ่บเอง แซ่บแฮงเหรอเชื่อ อืมกับแจ่ว อืม เข้ากัน แบบเฮ็ดเฮ็ดแกมเนาะ บรรยากาศหนาวๆสิแกม แนวแซ่บๆอืม อืม อืม กินถึงในบักขาม <laughs> สม อืม เด็ดๆเลยครับผมโอ้แซ่บแฮงพี่น้อง กินบ่เบิดไหม